สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ ในที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้ทั้งวงหนึ่งวงสองครับพี่น้อง ทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับ เข้ามาพักแรมครับ เห็นยังพอ เอายังปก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 อยู่นี่ อิหยังนี่ ห่วย อ่อมกบใส่บักแตงติ ว้าย สูตรได้อีกเนาะ บาดนี้เนาะ อ่อมกบใส่บักแตง
โอ้ย
เอา แซ่บคือเก่า อ่อมใส่กระทะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศวันพักแรมครับ เอาพี่น้องชมบรรยากาศครับ วันพักแรม สบายสบาย อ้าว ทำไมโผล่มาแค่นี้
เป็นคนไปหาปลากัน เป็นคนสมถะ
ฮะ
เป็นคนสมถะนี่ มาแรกๆ นี่เสื่อผืนหมอนใบ
ตอนนี้หมอน
เหลือแต่สาดแหละ หมอนเอาไป
หมอนหายเหลือแต่สาด โอ้
หมอนแล้ว
โอ้ เอาไม่อยู่ หมอนเอาวะ มาใหม่มีเสื่อผืนหมอนใบ เดี๋ยวนี้หมอนหายไปใบ เหลือแต่เสื่อ
อีกเดือนหนึ่งนี่สาดก็ไม่มีแล้วนะ
เออ
ขนาดอยู่บ้านบ่ทุกข์บ่ยากปานนี้เด้นั่น
เห็นบ่ โอ้ เอาบ่หมอนนี่
เอา
อ๋อ ให้แล้ว เดี๋ยวให้เลยหมอน นี่นะ มา หยังมาเอามา ยังได้หมอนน่ะ โอ้ เอา มาใหม่ๆ มีเสื่อผืนหมอนใบ อยู่ไปอยู่มา หมอนหายไปหนึ่งใบ เหลือแต่เสื่อผืนหนึ่ง
ใครอยู่บ่หายทั้งเสื่อทั้งหมอน
<laughs> โอ้ย พี่น้อง ไว้สมบท เอา หมอนข่อยบ่อึด เพราะว่าข่อยไปสอยดาวดู นะครับพี่น้อง ได้ละหมอนน่ะ มาถือสิอยากหมอน เอา
ครับ
เสื่อผืนหมอนใบ มาใหม่ๆ อ่ะ โอ้ อยู่ไปอยู่มา หมอนหายหนึ่งใบ เหลือแต่เสื่อ <laughs> ฮะ โอ้
ปันหมามือแรกเลย หมามือแรกไปนอนอยู่พูน
เออเสียพื้นมันไปเลยดิ
บ่กล้าเขาเป็นเมียอายเพิ่น
เอาเสียบ้านเสียบ่เนี่ย
ไม่ต้องมาล้าง
น้องหญิงกินข้าวแรงไป
มันมีกล่องสายไปข้างหลังตัวนึง
ตอนก้อนเนี่ยไปเบิ่งขี้หมูกระทะเนี่ยเห็น
เกิดอะไรยังขึ้นพี่น้อง
ก็ต้องนี่มันสิง่ายกว่ากัน
อยากตรวจลายนิ้วมือนี่แหม เออ
เพราะมันมีกล่องสายอยู่มุมอาคารมีกล่องสาย
อยากตรวจลายนิ้วมือให้มันแน่ใจ เพราะว่าอันก่อนนี่ก็เป็นจังซี่
เพิ่นต้องถามเจ้าของบ้านทั้งสองหนึ่งแม่ก็ต้องว่าก่อนจะกินข้าวกับปุ้ย สองเขาต้องถามว่าบ้านปิด หนึ่งบุคคลที่หนึ่งที่สองผู้ใดเข้ามาก่อน พ่อเขา
เจ้าไปจะปิดไฟบ่
ฮะหนูเปิด
เปิดไฟไว้บ่
เออ มันปิดบ่นี่
มันก็เปิดไฟมองๆอยู่แล้ว เอาบ่ปิดไฟเดี๋ยวเขาว่า
ก็เปิดแล้วหนูก็ออกไป
เพราะมันเข้าหน้าต่างมันหลังมันปิดบ่
บอกว่าพ่อเขาห้องได้จังไหน
พ่อก็มาตูดนี่แล้ว
ตูดหน้าบ้าน
ตูดหน้า
หน้าต่าง
ต่างนี่
อ๋อพ่อเลยเข้าทางหน้าต่าง
เออ
คือพ่อมาฮอดห้องก่อนแม่นุ่ย
เออ
ก็กินข้าวแล้วแม่นุ่ยมา
เออ
ก็เลยมาเบิ่งของ
เออ
นั่นละก็ต้องไปว่าตามแล้วก็มันตรวจพิสูจน์ลายมือแฝงได้ไป
เอาไฟเสีย
ได้ถามว่าเจ้า
ไฟเสียแล้วแต่แหวนไอ้ผู้หนึ่งหมอนเสียมาใหม่ๆมาใหม่ๆมีเสียพื้นหมอนใบเดี๋ยวนี้เหลือแต่เสียพื้นหมอนเสีย <laughs> หมด เอาพี่น้องโอ้ยขนาดดอก นี่นะครับวันพักแรมเรา แต่ว่าได้พักนะครับนี่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับ นี่นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เช็ครถเช็คล่าครับหน้าหมอน้ำน้ำกนน้ำกันนะครับ เช็ค5 สอนะครับ ตรวจ5 สอ ของรถครับวันว่างครับผมครับเห็นยังแต่ละขั้นครับ เอาโอ้เช็ค5 สอครับแต่ละขั้นครับ สอที่หนึ่งสอกินเกลี้ยง
เมื่อฝากเสื้อพาไปเสื้อสายพันเลยสายไหนเครื่อง
ไปเอาไปผมก็จะไปเอาอะไรผมถึงยกถึงมา
ไปพ่อเจ้ามาพ่อไปหาผมทางนี้
เออ
นะสายพันหนาเครื่องบริครับมือน่ะ
โอเคโอเคไปเอาปีนี้กินไปเสร็จแล้ว3 เสร็จแล้วสิ
นั่นครับ
3 หรือ 4 เสร็จแล้วเมื่อปีเนี่ย
ว่ากินในเจ็ดรวดเป็นใจเห็นว่า
เออ
วันหลายหลายห้าทิม
โอ้เอา โอ้สั่งเอา นี่นะครับเพื่อนน้อง
ต้มไก่สองตัวมาที่บ้านบอสเหรอ
ปลา
เกี่ยวใส่หมด
เขาเห็นรถแล้วเขาไปกินเถอะเว้ย
ตะเกียบบ้าน
ไหนไหน
กูแล้วกูสมกูแล้วเราต้มไก่ไว้ถามว่ายังไงน่ะ
เอาไปบ่ไกลเลยล่ะบ่ไกลเลยล่ะอยู่กุสุมอยู่หม้องไหน
ผมขับรถมาที่บ้านบอสผมไหม
มาผมวัดโอ้ มาบอกกับรัดไปนี่ก็ได้ไปทางกุสุมก็ง่าย
ตะเกียบว่าพามาเรื่องสันมาลงมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมเหยียบมาเลยผม
ถ้าเด็กน้อยจังไรเหยียบขึ้นรถอีพอมันบ่แม่นละเหยียบขึ้นรถนี่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนก่อนครับ ผมก็สิเปลี่ยนที่ปลาโดมปิดวงหมดละ ผมก็สิเปลี่ยนยกชุดเทือน
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
ก็ทีนี้เอาให้มันติดก่อน
ปัญหามันก็ติดเลยเนาะ
ปัญหามันมาติดนี่เดี๋ยวนี้
เปิดกระแปดก็ได้น้ำมันจากมันก็ติด
ผมก็บ่เข้าใจ ธรรมดากระตุกมันก็ติดแล้ว
แม่รถที่สูติดง่ายให้ยังไง
อันนี้
บ่มีน้ำก็ติด
อยู่ว่าเลย2 โลเห็นไหมอยู่ว่าตะเฮียนไหม รถไข่แล้วอยู่ว่าตะเฮียนมาจอดอยู่เนี่ยแต่คือบางเดียวกันเนี่ยก็ไม่ไกลหน่อย
อยากได้ไหมอยากได้ไหม
ฮะ
อยากได้ไหม
โอ้ย มานี่ซาเล้ง
คือน้ำมันมันไหลออก
ฮะซาเล้งอยู่เฮียน
เจ้าไปเปิดทางขาอันหมองหัวปั๊มมันแม่นน้ำมันไหลออกปั๊มเนี่ยพอดมผมว่า น้ำมันไหลออกปั๊มเนี่ยผมว่าเนี่ย
มันไปอยู่บ้านเป็นสลัด
เปิดเส
เพราะว่าเจ้าไปเปิดน็อตตัวล่างน่ะที่ว่าเจ้าเปิดน็อตเบอร์หยังน่ะ
แต่สีที่เปิดของ
ก็นั่นแล้วบ่แม่นนั่นละที่ไอ้สิ
เปิดแล้วก็ไล่นี่บ่เฮ้ยมันม่านบ่ข่อยไล่ม่านบ่
ไอ้
แสดงว่านะไอ้น้ำมันในปั๊มมันไหลออก
ผมเอาตังค์ให้
คิดว่าได้เนี่ยน้ำมันในปั๊มมันไหลออก
โอ้
เดี๋ยวเรื่องกระติด
กลางเลย
เอาน้ำมันเป็นชิ้นเลยสูบอัดดัง
บ่แม่น น้ำมันในปั๊มมันบ่มีไงมันบ่เสมอไง เพราะว่าเจ้าไปเปิดใต้ปั๊มเนี่ยซ้ำใต้ปั๊ม
ไหนมันปั๊มนี่ไหนมันปั๊ม
ว่าปั๊มมันอยู่บ้านนี่เจ้าเปิดน็อตอยู่หมู่นี้
เจ้าหาเบนซีนี่มืดเลย
แล้วมันนี่เปิดน็อตตัวนี้น้ำมันในปั๊มมันสิไหลออก
บ่ข่อยเปิดดอกแหงหมอเลยบ่มีหยังเลย
ฮะ
ข่อยเปิดดอกแหงหมอเลยบ่มีน้ำแม่น้ำออกเลย
แหงหมอจังเลย
ข่อยเปิดที่ว่าเบอร์10เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า